สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คุณครูชื่อ คุณครูสมคิดทองดอนน้อย หรือนักเรียนจะเรียกว่าครูปิ๋วก็ได้นะคะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดท่าเกวียนศึกษาประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ภาวะเงินเฟ้อ เงินฝืด ภาวะเงินเฟ้อ หมายถึงภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มูลค่าของเงินลดลง โดยที่ประชาชนมีจำนวนเงินเท่าเดิม แต่ซื้อสินค้าได้น้อยลง เป็นสภาวะที่มีเงินมากกว่าสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ในสมัยก่อนเรามีเงิน 100 บาท เราสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ 4 ชาม แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อถึงปีนี้เรามีเงินเท่าเดิม แต่เราสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แค่ 2 ชามเท่านั้น ภาวะเงินเฟ้อแบ่งออกเป็น 3 ระดับดังนี้ 1. ภาวะเงินเฟ้ออย่างอ่อน เป็นระดับราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นไม่เกิน 5% ซึ่งเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจ กระตุ้นให้มีการผลิตสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น โดยจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ผู้ผลิตมีการลงทุน ขยายการผลิตและมีการจ้างงาน ซึ่งทำให้เศรษฐกิจประเทศขยายตัวได้ดี 2. ภาวะเงินเฟ้อปานกลาง เป็นระดับราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นเกิน 5% แต่ไม่เกิน 20% ต่อปี ประชาชนจะเดือดร้อนมาก เนื่องจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น 3. ภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรง เป็นระดับราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นเกิน 20% ต่อปี ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมาก เนื่องจากค่าเงินลดลงอย่างรุนแรง ผู้ผลิตไม่สามารถวางแผนการผลิตและการลงทุนได้ เพราะต้นทุนการผลิตผันแปรอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังในการใช้จ่ายเงิน ประชาชนไม่เชื่อมั่นในค่าของเงิน
ต่อไปเราก็มาดูสาเหตุของการเกิดภาวะเงินเฟ้อกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ เกิดจากต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการสูงขึ้น เมื่อต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการสูงขึ้น ผู้ผลิตก็ต้องมีการปรับขึ้นราคาของสินค้า จึงทำให้สินค้านั้นมีราคาที่สูงขึ้นเช่นกันค่ะ ข้อที่ 2 การเก็บภาษีของรัฐบาลที่มีการเรียกเก็บเพิ่มขึ้น เนื่องจากต้นทุนนั้นสูงขึ้นนะคะ จึงทำให้มีการผลิตสินค้าน้อยลงค่ะ ข้อที่ 3 การขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นทำให้สินค้าไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค 4. ความต้องการสินค้าและบริการนั้นเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นหรือความต้องการในระบบเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงการบริโภคของผู้บริโภค มีพฤติกรรมในการใช้จ่ายที่เปลี่ยนแปลงไป ข้อ 5 มีการใช้จ่ายของประชาชนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ระบบเศรษฐกิจมีเงินหมุนเวียนมากขึ้น ทำให้ราคาสินค้าและบริการมีราคาที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน ผลกระทบของการเกิดภาวะเงินเฟ้อ เป็นภาวะที่ปริมาณเงินมีหมุนเวียนในตลาดที่มีมากกว่าความต้องการของประชาชน เงินมีค่าลดลง ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจดังนี้ เป็นช่วงสภาวะที่เจ้าหนี้เสียเปรียบลูกหนี้ เพราะว่าเงินที่เจ้าหนี้ได้คืนมานั้น มีอำนาจในการซื้อลดลงค่ะ 2. ผู้ประกอบธุรกิจการค้าจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเมื่อเกิดเงินเฟ้ออย่างอ่อน เนื่องจากราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นทำให้มีกำไรมากขึ้นด้วยเช่นกัน รวมไปถึงรัฐบาลจะได้ผลประโยชน์จากการเก็บภาษีมากขึ้นนั่นเอง 3. ประชาชนมีเงินออมลดลง 4. มีผลกระทบต่อมาตรการการครองชีพ ประชาชนมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย 5. ประชาชนใช้จ่ายน้อยลง เพราะค่าของเงินลดลง แต่ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นทำให้ขาดสภาพคล่องในการกระจายรายได้ สำหรับแนวทางการแก้ไขการเกิดภาวะเงินเฟ้อ สามารถใช้นโยบายด้านการเงิน โดยการออกพันธบัตรที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เพื่อจูงใจให้มีการออมมากยิ่งขึ้น การเพิ่มอัตราเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์ และการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้สูงขึ้น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนมีการออมมากขึ้นสำหรับการใช้นโยบายด้านการคลัง การเก็บภาษีเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการลดรายจ่ายของประชาชน การควบคุมราคาสินค้า ค่าจ้าง แรงงานไม่ให้สูงขึ้น จากที่เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาวะเงินฝืด ภาวะเงินฝืด เป็นภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการลดลงเรื่อยๆ ตลาดมีความต้องการขายมากกว่าความต้องการซื้อ ทำให้มีอำนาจในการซื้อมากขึ้นค่ะ ลักษณะของภาวะเงินฝืดแบ่งออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 ภาวะเงินฝืดอย่างอ่อน เป็นภาวะที่ระดับราคาของสินค้าและบริการลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่เกิน 5% ต่อปี เป็นการกระตุ้นให้ประชาชนมีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจในอัตราที่สูง ระดับที่ 2 ภาวะเงินฝืดปานกลาง เป็นภาวะที่ราคาของสินค้าและบริการลดลงอย่างต่อเนื่องเกินกว่า 5% แต่ไม่เกิน 20% ต่อปี ซึ่งจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ เมื่อราคาสินค้าและบริการที่ลดลงมาก จะไม่มีแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการมีการผลิตสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น เนื่องจากจะมีกำไรจากการประกอบการที่ลดลง ซึ่งจะทำให้ประชาชนมีรายได้น้อยลง ประกอบกับกำลังซื้อของประชาชนก็จะลดลงด้วย ระดับที่ 3 ภาวะเงินฝืดอย่างรุนแรง เป็นภาวะที่ระดับราคาของสินค้าและบริการลดลงอย่างต่อเนื่อง เกิน 20% ต่อปี รายได้ของประชาชนลดลง ซึ่งจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจของประเทศตกต่ำ นักลงทุนส่วนใหญ่จะประสบกับการขาดทุน ซึ่งจะนำไปสู่การหยุดกิจการและการปลดคนงานเป็นจำนวนมาก ภาวะเงินฝืดเป็นภาวะที่มีปริมาณเงินหมุนเวียนในตลาดน้อยเกินไป ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ทำให้ราคาของสินค้าและบริการต่ำลง อาจมีสาเหตุจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ 1. อาจเกิดจากธนาคารแห่งประเทศไทยมีการพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้หมุนเวียนในตลาดน้อยเกินไป ทำให้มีปริมาณเงินที่หมุนเวียนในตลาดน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ทำให้ประชาชนขาดแคลนเงินที่จะมาจับจ่ายซื้อขายสินค้าและบริการต่างๆ 2. ประเทศขาดดุลการค้าและดุลการชำระเงินกับต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ทำให้ต้องเสียเงินตราให้กับต่างประเทศจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลให้มีเงินหมุนเวียนในตลาดลดลง 3. เกิดจากนโยบายของรัฐที่มีการเก็บภาษีของรัฐบาล โดยมีการเก็บภาษีในอัตราสูง ทำให้ปริมาณเงินจำนวนหนึ่งถูกดูดออกไปจากระบบ ทำให้รายได้ของประชาชนลดลง 4. ประชาชนเก็บเงินไว้กับตัวมากเกินไป เนื่องจากไม่มั่นใจในระบบเศรษฐกิจ ทำให้มีปริมาณเงินหมุนเวียนน้อย 5. รัฐใช้นโยบายงบประมาณแบบเกินดุล คือมีรายได้มากกว่ารายจ่าย ทำให้เงินลดลง เนื่องจากมีเงินส่วนหนึ่งออกจากระบบเศรษฐกิจ 6. ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการดำเนินนโยบายแบบเข้มงวด เช่น เรียกเก็บเงินสำรองจากธนาคารพาณิชย์มากเกินไป จนไม่มีเงินจะสร้างเงินฝากหรือขยายเครดิต 7. สถาบันการเงินเข้มงวดกับการปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ ส่งผลให้ขาดสภาพคล่องในการลงทุนผลิตสินค้าและบริการ จากการที่ระดับราคาของสินค้าและบริการที่ลดต่ำลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ปริมาณเงินที่ใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบได้ดังนี้ 1. ประชาชนมีความต้องการในการจับจ่ายสินค้าและบริการน้อยลง 2. เกิดภาวะหนี้เสีย เพราะประชาชนไม่สามารถชำระหนี้คืน เกิดความกระทบกระเทือนต่อสถาบันการเงิน 3. รายได้ของประชาชนลดลง เนื่องจากเศรษฐกิจที่ถดถอย ประชาชนไม่มีกำลังซื้อเพียงพอ ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องจากการที่ผู้ประกอบการลดการจ้างงานและปลดคนงานออก อาจจะทำให้เกิดปัญหาทางสังคมต่างๆตามมาด้วย 4. กลุ่มบุคคลที่เสียประโยชน์จากภาวะเงินฝืด คือเจ้าของกิจการ นายจ้าง ผู้ผลิตสินค้า และผู้ที่มีรายได้ไม่แน่นอน เนื่องจากราคาสินค้าตกต่ำ แต่ต้นทุนผลิตสูงขึ้น 5. กลุ่มบุคคลที่ได้เปรียบจากภาวะเงินฝืด คือผู้ที่มีรายได้จากดอกเบี้ย หุ้นกู้ และผู้มีจากค่าเช่า รายได้ประจำ เช่น ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ 6. เกิดการว่างงาน ผู้ผลิตชะลอการลงทุนและลดการผลิตลง ทำให้ประชาชนนั้นมีรายได้ลดลง สำหรับแนวทางการแก้ไขการเกิดภาวะเงินฝืด มีดังนี้ 1. การซื้อธนบัตรรัฐบาลคืนจากประชาชนเพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน 2. ลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเพื่อให้ประชาชนนั้นนำเงินที่เก็บออมไว้นำออกมาใช้จ่าย 3. ลดภาษีให้กับประชาชน เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็จะใช้จ่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน 4. เพิ่มรายจ่ายของรัฐในโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ที่มีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัว การเพิ่มเงินเดือนข้าราชการ และการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม 5. ธนาคารกลางพิมพ์ธนบัตรออกมาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 6. ควบคุมราคาสินค้าอุปโภค บริโภค เพื่อเป็นการลดภาระให้กับประชาชน 7. ส่งเสริมสินค้าส่งออกจำหน่ายต่างประเทศ เพื่อให้มีเงินตราเข้าสู่ประเทศ 8. ใช้นโยบายงบประมาณแบบขาดดุล คืองบประมาณที่มีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย สรุปบทเรียนเกี่ยวกับเงินเฟ้อเงินฝืดในหัวข้อต่างๆ ได้ดังนี้นะคะ หากปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเกิดขึ้นในภาวะเงินเฟ้อนะคะ ก็คือมากเกินไป แต่ถ้าเกิดในภาวะเงินฝืดนะคะ ก็คือน้อยเกินไปแล้วส่วนราคาสินค้าและบริการล่ะ ถ้าเกิดในภาวะเงินเฟ้อนะคะ ก็คือราคาสินค้าและบริการนั้นสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดในภาวะ เงินฝืดนะคะ สินค้าราคาก็จะต่ำลง ส่วนอำนาจการซื้อของเงินนะคะ ถ้าเกิดในภาวะเงินเฟ้อนะคะอำนาจการซื้อก็จะลดลง ซึ่งจะตรงกันข้ามกับภาวะเงินฝืดก็คืออำนาจในการซื้อของเงินนั้นเพิ่มขึ้น ส่วนสภาพเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเกิดในภาวะเงินเฟ้อนะคะ ก็คือจะเฟื่องฟูมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าไปเกิดใน ภาวะเงินฝืดนะคะ ก็จะทำให้เศรษฐกิจนั้นซบเซา ต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่ได้เปรียบในภาวะเงินเฟ้อก็มีใครบ้างคะก็คือผู้ผลิตลูกหนี้นายธนาคารนะคะ ส่วนสำหรับผู้ได้เปรียบในภาวะเงินฝืดนะคะ ก็คือผู้ที่มีรายได้ประจำเจ้าหนี้แล้วก็ผู้ออมค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องภาวะเงินเฟ้อ เงินฝืดไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ และทำใบงาน โดยการสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ